จากปริมาณขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลตำบลสามชุกที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ชาวบ้าน 23 ครัวเรือนรวมตัวกันจัดทำระบบก๊าซชีวภาพจากขยะ โดยการสนับสนุนจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน หลังจากดำเนินงานไปได้กว่า 1 ปี ชุมชนรอบเทศบาลสามชุก สามารถลดภาระการกำจัดขยะลงได้วันละ 2 ตัน แต่เดิมนั้นต้องส่งไปกำจัดที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ทำให้เสียค่าใช้จ่าย 750 บาทต่อตัน หรือประมาณ 45,000 บาทต่อเดือน นอกจากชุมชนจะลดปริมาณขยะได้แล้ว ขณะเดียวกันชาวบ้านยังได้นำก๊าซชีวภาพ ที่ผ่านระบบการผลิตมาใช้ประโยชน์ในการหุงต้ม ซึ่งลำเลียงก๊าซมาจากบ่อเก็บโดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 5:30 น.จนถึง 7 นาฬิกา
เมื่อเรานำขยะที่ได้จากการคัดแยกตามร้านค้าตลาดนะฮะ นำมาที่โรงก๊าซนะฮะขั้นตอนแรกก็จะนำขยะเศษพืชเศษอาหารเศษผักนะฮะไปที่สายพานลำเลียงนะเพื่อ ใช้ใบมีดบดให้ละเอียดนะฮะเมื่อบดละเอียด เศษขยะก็จะอยู่ที่บ่อสูบนะฮะหลังจากบ่อสูบนั้นเราก็จะสูบขยะเข้าคลองวนเวียนจากคลองวนเวียนก็จะไปบ่อสร้างก๊าซนะฮะ ซึ่งบ่อสร้างก๊าซตัวนี้ก็จะรวบรวมก๊าซเพื่อส่งไปตามชาวบ้าน
นายชิดคงครุฑกรรมการชุมชนสามชุกเล่าให้ฟังว่า เมื่อเทศบาลส่งจ่ายก๊าซชีวภาพให้ใช้แล้ว ปรากฏว่าลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ถึงเดือนละ 200 บาท พร้อมกันนี้ชาวบ้านยังต้องการให้มีการเปิดใช้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อจะได้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับทุกคนในชุมชน
อยากจะให้เปิดทั้งวันนะตลอด24ใช่ไหม เพราะว่าแขกเรือมาบ้านเนี่ยเราจะได้ต้องใช้ ทำอาหารเลี้ยงแขกเรือที่มาบ้านนะ เพราะว่าถ้ามันงั้น แขกเรือมาบ้านนี้เราจะต้องใช้ธรรมดา ใช้แก๊สธรรมดาของเรา มันก็สำรวจกันก็สำรวจแล้วว่า แก๊สเราเนี่ยจะไปเสมอไหมจะใช้ได้ดีไหมใช้ได้ตลอดหรือเปล่าก็เราก็ปรึกษาหารือกันนะว่ามันดีทำได้ดีใช้ได้ตลอดมันก็บางทีมันก็จะมีบ้างมันคลุกคลักเหมือนกันนะครับ ช่วงเป็นช่วงเช่นว่า แก๊สมัน ไม่สะดวกอย่างเงี้ย แก๊สใกล้ๆมันจะหมดบางทีมันรั่ว พอมันรั่วมันก็อาจจะฟรีไปได้แก๊สก็ไม่มีมานะ ก็ยังก็ช่วยบอกคุยกันเพราะให้เราเก็บขยะช่วยเหลือกันนะ เก็บเศษอาหารเศษอะไรไว้มาให้เขา มันเพิ่มแก๊สขึ้นมากขึ้น มันก็ดีมากนะ ก็ดีใจว่าทุกที่อื่นเขาไม่มีแต่ที่นี่มันมี
อนาคตเทศบาลตำบลสามชุกตลอดจนชาวบ้านได้ตั้งเป้าหมายว่าจะนำก๊าซที่เหลือบางส่วนมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า เพื่อจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยให้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน และแบ่งกำไรให้เทศบาล 5% ซึ่งขณะนี้ได้ติดตั้งระบบเรียบร้อยแล้ว รอเพียงการทดลอง จากนั้นนำไปสู่การใช้ได้จริง วันฉัตร คำวงศาถ่ายภาพ อนุมาถิ่นทวี รายงาน